5 บทเรียนที่ได้รับหลังจากสร้างฐานะมานาน 10 ปีนะครับ เนื้อหาวันนี้พอดแคสต์วันนี้ผมได้ไอเดียนี้มาจาก หนังสือเล่มหนึ่งละกันที่ เป็นหนังสือของเกาหลีนะครับผมลืมแล้วชื่ออะไรนะแต่ผมเองรู้สึกว่าผมอยากถ่ายทอดให้กับตัวเราเองหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นน้องใหม่ๆก็ได้ที่มาฟังนะครับหรือได้มาเรียนรู้เนาะว่าถ้าย้อนกลับไปบอกตอนช่วง 20S มันจะใช้คำว่า 20S คือหมายความว่าเป็นช่วงอายุวัย 20 เนาะแล้วก็ 20 เท่าไหร่ก็ว่าไปเนี่ยนะครับถ้าย้อนกลับไปบอกคนที่ช่วงวัย 20S เนี่ยผมอยากจะบอกอะไรเนาะจากประสบการณ์ที่สร้างฐานะตัวเองมา 10 ปีเนาะแล้วก็เป็นบทเรียนเป็นใช้คำว่ามาสะท้อนแล้วล่ะคืออะไรที่มันยาวนานระดับ 10 ปีเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มันร่วมสมัยนะมันไม่ล้าสมัยนะครับมันเป็นความรู้ที่เรียกว่าความรู้ compound knowledge เป็นความรู้ทบต้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอันเนี้ยมีประโยชน์แน่นอนลองมาฟังกันนะครับ5บทเรียนที่ได้รับจากการสร้างฐานะมา10ปีเนี่ยข้อที่1คือ จงเสี่ยงให้มากกว่าเดิม พูดปนกับเสียงหัวเราะเลยนะครับว่าจงเสี่ยงให้มากกว่าเดิมนะเพราะว่าพอผมมองย้อนกลับไป หลายๆช่วงของชีวิต ผมกลับรู้สึกว่าผมเนี่ยขี้กลัวเกินไปนะครับกลัวความล้มเหลวกลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไรกลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีมองเราโลภมองเราเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้มองว่าเฮ้ยทำไมแบบเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาเรากลัวมุมมองคนอื่นนะครับกลัวว่าเราจะล้มจนลุกไม่ขึ้นกลัวว่าคนที่เรารัก จะเสียใจที่เราไม่ทำตามความ คาดหวังหรือสิ่งที่เขาอยากให้เป็นเนาะแล้วเราไปทำสิ่งที่เราเนี่ยคาดหวังด้วยตัวเราเองเนาะนะครับหมายถึงว่าเป็นความต้องการจากใจของเราเนี่ยนะแต่เราก็กลัวคนรอบข้างที่รักเราแล้วเขาคาดหวังกับเราแต่มันไม่ตรงกันนะเราก็กลัวเขาเสียใจอะไรเงี้ยนะครับซึ่งความกลัวเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้เราเนี่ยรอบคอบนะและในอีกมุมนึงอ่ะผมมองว่าพอเรากลัวเนี่ยนะเราก็จะรอบคอบมากขึ้นแต่ในอีกมิติหนึ่งความกลัวมากเกินไป จะทำให้สิ่งนั้นน่ะเป็นเหมือนดั่งกำแพงที่มาขวางกั้นการมุ่งไปข้างหน้าของเรานะครับมันจะเป็นกำแพงที่มากั้นขวางกั้นความไปพุ่งหน้าของเรานะครับซึ่งขอแค่ให้เราเนี่ยรู้ตัวเวลาที่เรารู้สึกกลัวนะครับแต่ไม่ใช่ยอมให้ความกลัวมาหยุดยั้งเราไว้นะครับอันนี้คือข้อที่1เนาะคือจงเสี่ยงให้มากกว่าเดิมถ้าผมสามารถย้อนเวลากลับไปได้นะครับถ้าผมมองว่าเป็นบทเรียนอะไรที่ผมได้รับใน10ปีข้อที่1คือ จงเสี่ยงให้มากกว่าเดิมนะครับ ข้อ2 อย่าสร้างตัวเลือกมากเกินไปอันนี้เป็นคำที่แปลกนะแต่ผมคิดอย่างนั้นจริงๆว่าอย่าสร้างตัวเลือกมากเกินไปเพราะว่าด้วยความที่แต่เด็กเนี่ย ความรู้เราความรอบรู้ต่างๆเรายังไม่เยอะนะครับด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยในจุดที่ผมเนี่ยเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับทั้งเรียนรู้วิธีการลงทุนเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้วิธีการสร้างธุรกิจหลายๆอย่างเต็มไปหมดออนไลน์ออฟไลน์แบบนู้นแบบนี้ digital product นะครับเป็น physical product เป็น trading เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับทำทุกอย่างนะแล้วผมก็ทดลองทำมันอะไปเรื่อยเลยทำทุกวิธีทำจนจุดที่มากสุดเนี่ยมี revenue income เนี่ยนะครับใช้คำว่าstream ของ revenue income คือรายได้หลายหลายทางเนี่ยเข้ามาผมว่า max สุดของผมน่าจะ13ทาง ซึ่งแต่ละทางบางทางก็เล็กๆน้อยๆหลักพันต่อเดือนหลัก5,000 ต่อเดือนหลักหมื่นต่อเดือนปนปนกันไปอะนะครับปนปนกันไปเนี่ยนะ10กว่าทางอะนะมันเยอะมากนะครับซึ่งพอมองย้อนไปถึงตอนเนี้ยผมกลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่หน่วง มันเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งหรือมันหน่วงความก้าวไปข้างหน้าของเรา นะครับแทนที่เราจะยึดมั่นบางอย่างแล้วเราก็ก้าวไปเต็มที่กับแบบไม่กี่สิ่งนะแต่เราไปทำ13สิ่งเนี่ยผมว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยกระจายมากเกินไปแล้วเราก็ไม่โฟกัสและสุดท้ายณวันเนี้ยไอ้10กว่าทางนั้นน่ะก็ล้มไปเกือบหมดนะครับเหลือเพียงแค่แก่นอยู่แค่ 2-3 ทางในปัจจุบันว่าณวันนี้ผมเข้าใจเรื่องนี้แล้วเพราะว่าผมเนี่ยพยายามตัดทอนทุกสิ่งออกไป เหลือตัวเลือก ในต่างๆให้กับชีวิตเราเนี่ยไม่เกิน3อย่างพอแล้วแล้วก็มุ่งเป้า3อย่างนั้นโดยไม่วอกแวกไปทางอื่นนะครับเนาะโดยไม่วอกแวกไปทางอื่นโดยระหว่างทางอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้แต่อย่าเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงคืออย่าตัดทิ้งเอาใหม่ไม่ใช่นะแต่ให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับเนาะ กฎเลขเขาเรียกอะไรเลขกฎเหล็กกฎหลัก3ข้อที่ผมมองว่ามันเป็นเลขมหัศจรรย์ที่ผมหลังจากนี้ผมใช้ในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นสร้างสินทรัพย์3ชนิดนะเช่นส่วนตัวผมเองเนี่ย สินทรัพย์3ชนิดของผมมีอะไรบ้างก็คือนะลงทุนในหุ้นนะเป็นสินทรัพย์หนึ่งลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นสินทรัพย์ที่2และลงทุนในตัวธุรกิจของตัวเองเป็นสินทรัพย์ที่3เนาะกระจายรายได้3เส้นทาง3เส้นทางก็มา3เส้นทางหลักๆแบบนี้นะครับโดยเราก็โฟกัสอย่างอื่นไปอีกนะหนังสือ3ประเภทที่เราอ่านมากที่สุดนะครับ คนกลุ่มคนที่เราคบมากที่สุด3กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นสิ่งย้ำเตือนที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มโฟกัสกับสิ่งสำคัญสำคัญสำคัญเนี่ยสำหรับชีวิตเราจริงๆเนาะแล้วก็ตัดทอนสิ่งที่ สำคัญน้อยลงไปเรื่อยๆกับชีวิตเรานะครับและความสุขความสำเร็จจะเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆเองนะครับกับข้อที่2ก็คือบทเรียนข้อที่2ก็คืออย่าสร้างตัวเลือกมากเกินไปนะ ข้อที่3นะครับคือ ที่ผมได้รับนะคือณวันนี้นะจะเห็นชัดมากใครที่ยังเป็นน้องๆอยู่แล้วขึ้นมาฟังอายุ20ผมว่าอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะแต่ผมบอกณวันนี้เลยผมกล้าทุบโต๊ะไม่รู้จะได้ยินเสียงทุบโต๊ะหรือเปล่านะครับเพราะไมค์มันกรองเสียงดีมากเนี่ยนะผมบอกเลยผมกล้าทุบโต๊ะบอกเลยว่า ข้อ3เนี่ยสำคัญมากนะครับก็คือตัวเราเองเนี่ย ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับใครหลายๆคนเลย ฟังดีๆนะตัวเราเองไม่ได้สำคัญอะไรเลยสำหรับใครหลายๆคนแต่ เราเองอ่ะก็ยังสำคัญมากๆเลยสำหรับใครบางคน คิดดีๆเรื่องนี้ดีๆนะว่าเราไม่ได้สำคัญหรอกเอาจริงๆอ่ะตัวเราเราสำคัญตัวเองเราผิดว่าเดี๋ยวคนอื่นจะมองเราอย่างเพื่อนจะมองอย่างนี้นะครับเนาะแต่บางครั้งเราก็หลงลืมไปว่าเราเนี่ยสำคัญมากสำหรับใครบางคนที่เขารักเรามากไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่เราเป็นครอบครัวเราเป็น แฟนเราภรรยาเราอะไรเงี้ยนะครับเราสำคัญสำหรับเขามากสำหรับลูกเราอะไรเงี้ยเนาะนะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้สำคัญสำหรับ ใครใดๆบนโลกอีก 99.99% เลยนะครับประโยคนี้จะย้ำเตือนให้เรารู้ว่าเราเนี่ยควรจะตัดสินใจอย่างไร ในวัยที่ความคิดความอ่านของผมยังแบบเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะผมพบว่าตัวเองเนี่ยแคร์ความคิดเห็นของคนรอบตัวมากเกินไป ทั้งในแง่ของจำนวนคนที่เราแคร์มากเกินไปและมากเกินไปในแง่ของความรู้สึกระดับของความรู้สึกที่มันมากเกินไปด้วยจนทำให้หลายๆครั้งเนี่ย เราเนี่ยตัดสินใจโดยมี bias นะครับเราตัดสินใจหลายๆเรื่องในการ action ของเราเนี่ยโดยมี bias เพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะมองเราไม่ดีเรากลัวว่าเขาจะรังเกียจเราบาบาบาเต็มไปหมดนะครับเนาะแต่และเวลาช่วงเด็กน้อยเนี่ยนั้นนะผมมองว่าเราเนี่ยกลับแคร์นะครับคนที่เราควรจะแคร์เนี่ยเราเนี่ยกลับสนใจคนที่เราควรจะให้ความสนใจเนี่ยน้อยเกินไปอย่างเช่นพ่อแม่เราหรืออะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันเป็นแบบเป็นบทเรียนที่มาสอนเลยนะว่าไม่ได้อะถ้าย้อนกลับไปผมจะใส่ใจความรู้สึกใส่ใจคำพูดใส่ใจอะไรบางอย่างที่สื่อสารกับพ่อแม่ให้มากกว่านี้เนาะแล้วก็ผมก็จะไม่สนใจเพื่อนพี่อะไรต่างๆนานาที่มันเป็นวงรอบๆสนใจให้น้อยกว่านี้ใช้คำว่าสนใจให้น้อยกว่านี้ละกันนะครับเนาะซึ่งมาถึงณเวลานี้ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆเลยนะที่คนรักคนรอบตัวทั้งพ่อแม่ทั้งภรรยาทั้งตัวเราเองด้วยเนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้เราเลือกเส้นทางในชีวิตที่เราอยากลองได้เองนะครับและยังเปิดโอกาสให้เราผิดพลาดเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้นะครับโดยที่เขาเหล่านั้นเนี่ยก็แค่เข้ามาโอบกอดเรา ด้วยความรัก นะครับเวลาที่เราเสียใจแล้วก็ร่วมยิ้มแย้มนะครับกอดเหมือนกันไปกับความสำเร็จของเรานะอันนี้เป็นอะไรที่โชคดีมากๆสำหรับชีวิตพูดแล้วน้ำตายังซึ้งๆอยู่เลยครับว่าแบบ เราโชคดีมากเลยที่แบบคนรอบตัวเราแบบเป็นแบบนี้เนาะทั้งที่ช่วงเล็กๆเด็กๆเด็กน้อยอยู่เราก็อาจจะ มีการทำผิดกับเขาบ้างทำอะไรให้เขาเสียใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็ยังมีเวลาที่เราจะ ทำสิ่งดีๆกับเขาได้อยู่นะซึ่งน่าจะมีเวลาอีกนานด้วยนะครับ อันนี้คือข้อที่3เนาะ ข้อที่4 เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เงินที่เพิ่มขึ้นไม่ได้สัมพันธ์โดยตรงกับความสุขที่เพิ่มขึ้นอีกต่อไป อันนี้แบบนั่นมากเลยนะครับเนาะซึ่งมีงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มันก็มีแอนตี้งานวิจัยนั้นอะไรมาเหมือนกันนะหลายๆศาสตร์ละกันนะครับแต่ผมเชื่อว่า ในตัวผมเองหลังจากที่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้มาถึงจุดจุดนี้ด้วยตัวเองต่างๆนานาไปถึงจุดที่งานวิจัยเขาบอกเนี่ยนะครับกลับรู้สึกว่าเห็นด้วยคล้ายกันมากเลยว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเงินที่เราหาได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ได้มีความสัมพันธ์โดยตรงกับความสุขที่เพิ่มขึ้นอีกต่อไปแล้วหมายความว่าการหาเงินได้เพิ่มขึ้นความสุขมันเพิ่มขึ้นจริงนะแต่มันเพิ่มขึ้นน้อยนึกออกไหมอย่างเช่นสมัยก่อนถ้าเราหาเงินได้1ล้านบาท เราอาจจะมีความสุขเพิ่มขึ้น10จุดแต่ผมเชื่อไหมว่าณวันนี้ผมหาเงินได้เพิ่มขึ้น5ล้านบาท ความสุขที่ผมเพิ่มขึ้นน่ะมันไม่ใช่10จุดอีกต่อไปแล้วอ่ะมันอาจจะเป็น 0.1 จุดอ่ะมันอาจจะเป็นแค่เหลือแค่ 10% 1% จากไอ้วันนั้นเองอ่ะทั้งที่เงินเราหาได้มากกว่าเดิมเยอะนะครับซึ่งสิ่งนี้เองอ่ะผมเคยอ่านบทความงานวิจัยทางการเงินอันหนึ่งของฝรั่งนะเขาก็สรุปว่าการมีรายได้ฟังดีๆนะครับ 72,000 เหรียญสหรัฐต่อปี 72,000 เหรียญสหรัฐต่อปีนะหรือผมตีเป็นเงินไทยก็คูณ30ไปแล้วกัน7 3 21ประมาณ2ล้านกว่าบาท2ล้านกว่าบาทต่อปีเนี่ยหลังจากนั้นน่ะความสุขจะเพิ่มขึ้นด้วยความชันที่น้อยลงมาก ซึ่งถ้าถามผมผมว่าจริงเลยครับด้วยความที่บอกได้เลยบอกตรงๆได้เลยว่าณวันนี้เองผมรายได้คือผมเสียภาษีถูกต้องเนาะกล้าพูดนะครับว่าณวันนี้เองรายได้ที่ตัวเลขนั้นนะผมสามารถหาได้แล้วแล้วลองหาเกินไปบ้างแล้วผมรู้สึกว่ามันจริงนะว่ามันไม่ได้มีความสุขเพิ่มขึ้นมากมายอะไรเลยกับเงินที่หาได้หลังจากนี้ไปนะครับพอเก็ตเลยนะครับว่ามันจริงอะนะเพราะว่าตัวเราเองมนุษย์เราเองเนี่ยมันมีด้านอื่นๆที่ชีวิตเราต้องการมากกว่าเงินเยอะแยะเลยนะครับเช่น ผมมีเวลาที่ผมจะได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้บ่อยขึ้น เวลาที่ผมใช้ร่วมกับแฟนของผมในการกินบุฟเฟ่ด้วยกันในการไปดูหนังด้วยกันนะครับเวลาที่เราได้ไปเจอเพื่อนๆฝูงเพื่อนเก่าๆเพื่อนที่เรารักเนี่ยได้ดิ้งรังกันนะครับเวลาที่เราไปเล่นเกมนะเปิด PlayStation 4 PlayStation 5 ขึ้นมาเปิดเกมคอมขึ้นมาแล้วก็ร่วมตั้งตี้ขึ้นมาแล้วก็ไปลุยกับเพื่อนนะครับหรือว่าเรามีเวลาว่างๆนั่งดู Netflix ไปเรื่อยๆนั่งอ่านการ์ตูนจนครบชุด30 60กว่าเล่มภายในแบบ1สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะหรือใช้คำว่านั่งโง่ๆบนโซฟา นะดูซีรีส์สักเรื่องนึงให้จบอะไรเงี้ยนะพวกเนี้ย มันเป็นความสุขที่เราหาได้โดยแบบมันไม่ได้ใช้เงินมากมายอะไรเลยนะครับซึ่งข้อนี้ผมก็เชิญชวนทุกคนมาให้ยังย้ำนะอันนี้มันเป็นบทเรียนนะผมก็ยังบอกว่า ในข้อนี้ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาบ้าพลัง หาเงินให้มากกว่าตัวเลขที่เราตั้งเป้าไว้ตัวเลขบางอย่างอะที่เราตั้งเป้าไว้นะครับยิ่งเป็น passive income ยิ่งดีหรือจะมาจาก active income มันก็ไม่เกี่ยงหรอกเงินมันเข้ามามันก็ดีหมดแหละนะครับนะยิ่งบุกเข้าไปยิ่งไหนยิ่งดีนะครับและเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่เงินมันมากพอเรามีอิสรภาพมีอิสระทางเวลาอิสระทางความคิดมากพอเดี๋ยวเราลองทบทวนความคิดข้อนี้ดูว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเงินที่เพิ่มขึ้นมันยังสัมพันธ์กับความสุขที่เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ และข้อสุดท้ายนะเป็นไคลแม็กซ์แล้วนะครับผมกะจะพูด10นาทีแล้วเนี่ยแต่ผมว่าน่าจะ15นาทีแล้วนะครับนะว่า ข้อสุดท้ายนะ จงลืมข้อคิดบ้าบอข้อแตกตั้งแต่ข้อ1ถึง4ไปให้หมดเลย นะครับจงลืมที่ผมพูดมาให้หมดเลย1 2 3 4นะครับและจงออกไปใช้ชีวิต ไปหาประสบการณ์มือหนึ่งด้วยตัวเอง ไม่ต้องมาสนใจฟังผมหรอกผมบอกเลยนะครับเนาะออกไปใช้ชีวิตไปหาประสบการณ์มือหนึ่งไปหาข้อผิดพลาดไปเรียนรู้กับชีวิตด้วยตัวเอง ผมรู้เลยครับว่าต่อให้ผมนั่ง time machine ย้อนกลับไปเลี้ยงเหล้าตัวเองนะแล้วก็นั่งคุยกับตัวเองนั่งคุยกับตัวเองเนี่ยนะแล้วบอกว่าตอนเรียนจบใหม่ๆว่าเฮ้ยข้อที่1แบบนี้นะ2แบบนี้นะ3แบบ4 4แบบนี้นะผมว่าตัวผมเองก็คงรู้สึกไม่อินอะ ไม่อินไม่เข้าใจไม่สนใจแล้วมันก็ไม่ตกผลึกทางความคิดอะนะครับแล้วก็ยืนยันว่ากูจะใช้ชีวิตของกูเหมือนเดิมกูจะบ้างานเหมือนเดิมกูจะแบบ aggressive กูจะบุกเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมวงเล็บว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะเราไม่ต้องไปสนใจฟังใครหรอกนะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอ่านข้อผิดพลาดของใครนะครับไม่ต้องมารอบคอบก็ทำตัวเป็นเรารอบคอบในสไตล์ของเราเพิ่มความรู้ความสำเร็จให้มากขึ้นแล้วก็ออกไปลุยด้วยทุกอย่างด้วยตัวเองล้มบ้างเป็นแผลบ้างยับเยินกลับมาบ้างร้องไห้บ้างหัวเราะมีความสุขบ้างดูโง่ๆในบางเวลาบ้าง ช่างแม่งมันเถอะแล้วออกไปลุยนะครับอันนี้คือข้อที่5ที่ผมจะไม่ทบทวน1ถึง4อีกต่อไปแล้วเพราะว่าข้อที่5บอกให้ลืมไปให้หมดและออกไปลุยด้วยตัวเองนะครับก็สั้นๆนะครับเนาะสั้นมาไม่รู้15นาทีนะครับสำหรับบทเรียนที่ผมได้รับมาหลังจากทำงานจบมาทำงานสร้างฐานะมาตลอด10ปีนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมเอิญนักลงทุนแอลฟ่าลากันไปก่อนสวัสดีครับ